มาถึงเรื่องราวของทางด้านนพพรคุยข่าวนะฮะก็คงจะเริ่มต้นจากข่าวฝากข่าวประจำพันธ์ก่อนนะครับคือจะบอกว่าเป็นประเด็นร้อนก็ไม่เชิงเป็นเรื่องราวของทางด้านข่าวฝากข่าวประจำพันธ์ก็แล้วกันเรื่องราวของการจัดทำสกายวอล์กนะครับอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านคุณชลธิศเองก็ได้เดินทางไปลงไปพื้นที่นะครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์โดยมีตัวแทนของการไฟฟ้าพาเยี่ยมชมและก็รวมทั้งในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราด้วยนะครับได้ลงพื้นที่ไปครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นข้อมูลจากทางด้านคุณชลธิศจันทร์สิงห์เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับไปฟังเสียงจากทาง ผู้ที่จะให้สัมภาษณ์นะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยดูชื่อกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนนะครับผมนะฮะจากทางด้าน คุณชลธิศจันทร์สิงห์ก็ส่งข่าวมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตอนนี้ก็เดือนมิถุนายนนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จครับ
โครงการนี้จะพลิกโฉมด้านพลังงานของประเทศไทยยังไงบ้างครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญที่สุดโครงการหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญนะครับ ที่อยากจะให้เราลดใช้เชื้อเพลิงแบบเก่าที่เรียกว่า fossil fuel นะครับลง แล้วก็หันมาใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น พลังงานทดแทนที่น่าจะมีบทบาทต่อประเทศไทยในอนาคตในการผลิตไฟฟ้าก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งการใช้โซลาร์เซลล์ในอ่างเก็บน้ำของกฟผ.เนี่ยถือเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญที่ แรกๆของพวกเรานะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตรงนี้ร่วมกับ ทางการผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสถานีไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็ระบบส่งที่เรามี
ครับนี่ก็คือการสัมภาษณ์ของทางด้าน ตัวแทนจากทางด้านกฟผ.นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเราจับมือกับกฟผ.ฟื้นฟูท่องเที่ยวหนุนแลนด์มาร์คแห่งใหม่พร้อมดันโรงไฟฟ้าลอยน้ำครับเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนนะครับโดยวันนี้ครับนายศิริวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรครับผู้ว่าการนะครับเป็นผู้ว่าการ เอ่อ เป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าสิรินธรที่เขาเรียกว่าเป็น Hydro Floating Solar Hybrid ครับหรือว่าโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยมีส่วนราชการท้องถิ่นสื่อมวลชนผู้บริหารและก็ผู้ปฏิบัติงานกฟผ.เข้าร่วมงานณเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับทางด้านนายศิริวิทูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าหนึ่งในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีคือส่งเสริมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเพราะว่าจังหวัดอุบลเรามีแหล่งประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมประเพณีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติทำให้การท่องเที่ยวถือว่าเป็นรายได้หลักของจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับเขื่อนสิรินธรกฟผ.นอกจากจะอำนวยประโยชน์ด้านชลประทานการประปาการคมนาคมทางน้ำและก็การผลิตกระแสไฟฟ้าให้แก่คนอุบลและก็ประเทศไทยมายาวนานแล้วนะครับยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดสายครับนี่เป็นคำพูดของทางด้าน ทางด้านท่านผู้ว่าสิริวิทูลนะครับไปฟังเสียงนิดนึงกันแล้วกันครับ
คิดว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น จุด สำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์ท่องเที่ยวจังหวัดเรามี ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดอยู่สามเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม มูลค่าผลผลิตภาคเกษตร ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือการลดต้นทุนในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับอันนี้ก็โซลาร์เซลล์ก็จะเป็นจุดเรียกว่าจุดพลิกผันนั่นหนึ่งที่ประชาชนจะเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานโดยเฉพาะยิ่งเรื่องน้ำแม้ว่าเราจะน้ำเยอะทำไงหรือจะมีพื้นที่น้ำเนี่ยเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่มากกว่านั้นครับอันนี้ก็เรียนก่อนที่ไปถึงท่องเที่ยว ในส่วนที่สองก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักนะครับของจังหวัดนะครับเพราะว่าท่องเที่ยวจะสร้างสีสันของกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การพักอาศัยนะครับการเดินทาง แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงวันนี้มีแหล่งเที่ยวเยอะมากโดยยิ่งในด้านฝั่งทิศตะวันออกของจังหวัดเนี่ยหรือว่าชายแดนเราเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับนั่นก็คือทางด้านนายสิริวิทูลนะครับบอกว่าเป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดสายนะครับสำหรับโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดในเขื่อนสิรินธรนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับและก็สอดรับกับแนวทางของการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีที่มีความสำคัญกับการสร้างความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ยังทำให้ประชาชนในท้องถิ่นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีอาชีพและก็รายได้มีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ ในขณะที่ทางด้านนายบุญญนิตนะฮะวงรักมิตรผู้ว่าการกฟผ.ก็บอกว่ากฟผ.ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนมาผลิตไฟฟ้าเนื่องจากว่าเป็นพลังงานสะอาดช่วยลดภาวะโลกร้อนครับโดยพัฒนาโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรนี้ขนาดกำลังการผลิตนะครับ สี่สิบห้า เมกะวัตต์เป็นแห่งแรกที่สามารถผลิตไฟฟ้าแบบไฮบริดผสมผสานระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และก็โรงไฟฟ้าพลังงานพลังน้ำเข้าด้วยกันโดยนำเอานวัตกรรมของการบริหารงานจัดการพลังงานหรือว่า Energy Management System หรือว่า อี เอ็ม เอส นะครับเข้ามาช่วยประเมินผลและก็สั่งการให้โรงไฟฟ้าทั้งสองประเภทผลิตไฟฟ้าให้สอดคล้องกับช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมครับทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องยาวนานขึ้นและก็เป็นตัวช่วยลดความไม่แน่นอนของพลังงานไม่พลังงานหมุนเวียนและก็เป็นการช่วยเสริมระบบผลิตไฟฟ้าให้มีความมั่นคงมากขึ้นถือว่าเป็นการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแห่งแรกของประเทศไทยและก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับคาดว่าจะสามารถจ่ายไฟฟ้าเข้า ระบบเชิงพาณิชย์หรือว่า Commercial Operation Date นะครับที่เราเรียกว่า ซี โอ ดี นะครับ สามารถที่จะดำเนินการได้ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้กฟผ.เองก็ยังได้เตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนให้กับนักเรียนนักศึกษาและก็พี่น้องป้องปายทั่วไปครับพร้อมสร้างเส้นทางเดินชมธรรมชาติเขาเรียกว่าเป็น Nature Walk Walkway นะครับนะฮะไม่ใช่ Sky Walk นะใช้ว่า Nature Walkway ครับเพื่อเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่และก็เตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยกฟผ.จะมีการจัดเตรียมจุดจำหน่ายสินค้า ชุมชนร้านขายของที่ระลึกนะครับร้านเช่าจักรยานนะครับจุดบริการรับส่งนักท่องเที่ยวและก็บริเวณจอดแพท่องเที่ยวเป็นต้นครับคาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกนะครับ นอกจากนั้นทางกฟผ.เองก็มีแผนที่จะผลักดันให้มีการผลิตพลังงานไฟฟ้าสะอาดเช่นเดียวกันกับที่เขื่อนสิรินธรเพื่อเป็นการตอบสนองต่อในการพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าสะอาดในปัจจุบันและก็อนาคตด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วตามโครงการนะครับน่าจะรวมแล้วสิบกว่าจุดด้วยกันนะครับทั้งเขื่อน
พลังแสงอาทิตย์ตอนนี้เป็นยั่งไงบ้างครับ
ตางๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับจากทางด้านผู้ว่าการกฟผ.ครับ
อย่างอื่นที่นำมาผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ หรือน้ำมันหรือถ่านหิน น่าจะลดน้อยถอยลงจนอาจจะจะแทบไม่เหลือในอนาคตครับ
ครับมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็ที่กฟผ.ทำตอนนี้นะครับก็คือเรา
ทางการไฟฟ้า
อยากจะทำให้ โซล่าลอยน้ำที่เขื่อนสิรินธรเนี่ย ให้เป็น Pilot Project นะครับทำให้สังคมได้รับทราบ และเมื่อเมื่อทำได้สำเร็จเนี่ย ตอนนี้เรามีแผนที่อยู่ในแผน พี ดี พี ของประเทศนะครับจะทำ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ภายใน สิบแปด ปี เราอยากจะทำตรงนั้นให้เร็วขึ้น ภายใน ห้า ปี สิบ ปีนะครับพร้อมกับยังขยาย ความสามารถในการผลิตอย่างเช่นที่ของเขื่อนสิรินธรเนี่ย มี กำลังผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ เราเราใช้พื้นที่น้ำเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่น้ำทั้งหมดนะครับ งั้นถ้าเกิดเราสามารถขยายได้อีกก็จะไม่มีข้อจำกัดเลยเพียงแต่ว่าเราต้องขยายระบบส่งขยายสถานีไฟฟ้าแรงสูงเพิ่มเติม ซึ่งเรื่องนี้ รับประกันได้เลยว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติครับ
ครับนั่นก็คือคำพูดของทางด้าน ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับให้สัมภาษณ์โดยตรงนะครับกับทางด้านสื่อของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับนะฮะในเช้าของวันนี้ครับแล้วก็พาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าลอยน้ำและก็รวมทั้งที่เราเรียกว่าเป็นสกายวอล์กด้วยแต่ว่าท่านใช้คำว่าเป็นอ่าเป็น walkway นะครับอ่าติดตามต่อไปปลายปีนี้นะฮะสองห้าหกสี่นะครับน่าจะเปิดทำการแล้วครับให้พี่น้องป้องไปสามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่ มีรถนะฮะอยากจะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับ เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็จะมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับไม่พอนะครับ ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี แล้วล่าสุดนี้ครับเสียแจ้ครับไพบูลย์คำศรีครับ ประกาศให้อุบลเซอร์วิสนะครับเป็นตรอครับตรอก็คือสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ เปิดบริการแล้วครับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและก็ที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนครับรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจัดการให้พอบริหารจัดการแล้วสับโทรโทรแจ้งครับเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วเชิญรับที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ให้บริการทุกวันครับ One Stop Service ครับโทรสอบถามครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ หลังจากที่ ตรวจสภาพรถยนต์แล้วทีนี้มาตรวจสภาพคนบ้างครับถ้าเผื่อใครที่ ตอนนี้ยังมีความวิตกกังวลเป็นแพนิคนะฮะกับเรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนนะครับ หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้เราจะบอกว่าเริ่มคลี่คลายก็ไม่เชิงยังมีการแพร่ระบาดอยู่ครับเกรงว่าตัวเองจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไหมญาติที่มาจากพื้นที่สีแดงนะครับจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่กลัดกลุ้มใจอยากจะรู้ครับไปที่นี่ครับ โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่มีความพร้อมในการที่จะตรวจหาเชื้อโควิดได้ด้วยกันสองวิธีวิธีแรกคือเขาเรียกว่าเป็น Rapid Test ครับเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายนะครับรู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงค่าตรวจ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย และก็สองคือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงครับเขาเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่าตรวจ สี่พันห้าร้อย บาทครับ รู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมง เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ครับที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านจึงมั่นใจได้แล้วก็ราคานี้รวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับ หลังจากนั้นถ้าเผื่อคุณที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่สมัยเรียนชั้นม สี่ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ยังเป็นลูกค้าอย่างเหนียวแน่นเพราะว่ามั่นใจในอุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจที่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าเขื่อนธานีครับ